วิธีกำจัดความโกรธที่ง่ายที่สุดเวลาคนโกรธนะครับแล้วเราจะจัดการยังไงนะครับวันนี้จะเอาพุทธวจนะนะครับมาพูดนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดไว้นะครับระหว่างพระพุทธเจ้ากับสาวกเนี่ยคุณจะฟังใครคือมีคนพูดเรื่องเกี่ยวกับ ความโกรธเนี่ยการจัดการความโกรธเยอะมากนะครับแต่วิธีที่สั้นและง่ายที่สุดเนี่ยอยู่ในพุทธวจนะมันง่ายมากๆนะครับทีเนี้ยเรื่องของความโกรธนะครับความโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องของต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับความรู้สึกในภาษาพุทธเนี่ยเขาเรียกว่าเวทนาเวทนาคือความรู้สึกมันจะมีความสุขทุกข์แล้วก็เฉยๆนึกออกไหมครับและถ้าเกิดว่าวิญญาณเนี่ยวิญญาณคือ consciousness นะเป็นการรับรู้เนี่ยการรับรู้ของเราเนี่ยวิญญาณเขาบอกว่าวิญญาณไปตั้งอยู่ที่ใดปุ๊บเนี่ยภพตรงนั้นเกิดแล้วก็คือถ้าเกิดคุณเอาวิญญาณการรับรู้ของคุณเนี่ยไปตั้งอยู่ในความรู้สึกโกรธเนี่ยแสดงว่า story เกิดภพมันคล้ายๆเป็น story เป็นแบบผืนนานะครับในทางพุทธก็เปรียบเหมือนผืนนาและคุณเอาวิญญาณไปตั้งวิญญาณเหมือนเมล็ดพันธุ์คุณปลูกเข้าไปในภพนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด story เกิดเรื่องราวที่ให้ชีวิตคุณเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การเอาไปตั้งในอารมณ์ที่คุณ มีอยู่นะครับในความรู้สึกนะถ้าคุณไปตั้งอยู่ในความรู้สึกโกรธเรื่องราวของคุณมันจะเป็นไปอะไรที่มันจะไม่ค่อยดีมันจะยากลำบากมากแต่บางคนที่เลือกเอาที่วิญญาณไปตั้งอยู่ใน ภพที่ดีในความรู้สึกที่ดี feeling ที่ดีมันก็จะมี story เรื่องราวของเขาก็จะดีๆนะครับมันก็จะให้ชีวิตเขาเป็นไปได้ง่ายขึ้น วิธีที่1นะครับเป็นการอยู่กับลมนะครับเปลี่ยนที่ตั้งของภพนะครับเปลี่ยนที่อยู่ของความรับรู้ของคุณนะครับให้มันเปลี่ยนที่ซะให้มันมาอยู่ที่ลมหายใจซะแทนที่จะไปอยู่ที่ความโกรธหรือความรู้สึกเวทนาของคุณเนี่ยนะครับให้วิญญาณการรับรู้เนี่ยมันมาตั้งอยู่ที่ลมแทนนะครับให้เป็นอานาปานสตินะครับก็คือแบบรู้ลมหายใจเข้าออกแบบนี้นะครับแป๊บเดียวแล้วความโกรธมันก็จะคือความรับรู้เนี่ยมันจะเปลี่ยนที่ไปนะครับเปลี่ยนที่ตั้งมันซะเปลี่ยนที่อยู่มันซะให้มันมาอยู่ให้มันถูกที่ถูกทางมาอยู่กับลมนี่ง่ายที่สุดเลยนะลัดสั้นตรงเร็วมากในวิธีที่2นะครับคือคุณจะต้องเห็นมันนะครับเมื่อคุณเห็นมันนะครับนี่มันเป็นสมการเลยนะเมื่อคุณเห็นมันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะหายไปนะอันนี้มันเป็นเรื่องราวของสติปัฏฐาน4นะครับคือแบบว่ากายเวทนาจิตธรรมเห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นเวทนาในเวทนาก็คือเห็นว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกอะไรอยู่นะครับเห็นว่าเราโกรธแล้วก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยเราโกรธอยู่เราเห็นไงเราเป็นเหมือนฐานะเหมือน observer เป็นผู้สังเกตการอย่าเอาให้เป็นตัวเราให้เราเป็นผู้เห็นว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะครับมันมีพูดถึงไว้ในพุทธวจนะอันหนึ่งนะครับว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยก็คือเขามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมาคือมารมันเข้ามาหาเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ทันมันนะครับเขาจะใช้คำว่า ตถาคตรู้กำพืชของมารเสียแล้วนะครับพอรู้กำพืชปุ๊บเนี่ยมารมันก็อันตรธานหายไปก็คือแบบรู้กำพืชของมารคือเห็นมันเมื่อไหร่มันจะหายไปนะครับที่ความโกรธของคุณไม่หายไปเพราะคุณไม่ได้เห็นมันพอคุณไม่เห็นมันปุ๊บคุณก็ไปเพลินในอารมณ์ของมันนะครับมันก็จะทำให้มันยังคงอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นมันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันรู้กำพืชของมันมันจะหายไปนะมันใช้ได้แม้กระทั่งกับคนอื่นนะครับเวลาคนอื่นมารู้สึกแบบว่ามาโกรธใส่คุณหรือว่ามาหงุดหงิดอะไรใส่คุณเนี่ยก็คุณเห็นมันคุณชี้ให้เห็นว่าเออทำไมต้องโกรธอย่างนั้นด้วยนะเราทำไมต้องโกรธแบบนั้นคุณทำไมต้องโกรธแบบนั้น พอมันเห็นมันปุ๊บเนี่ย มันก็จะหายไปอันนี้เป็นสมการที่ใช้กันในศาสตร์จิตวิทยาตะวันตกด้วยเหมือนกันนะครับถ้าคุณเห็นมันเมื่อไหร่มันจะหายไปเมื่อนั้นนอกจากนี้นะครับยังใช้ในเรื่องของ ความโกรธแล้วก็ยังใช้ในเรื่องของความเศร้าความเหงาความแบบกิเลสอะไรก็แล้วแต่มันใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะครับมันก็คือแบบราคะโทสะโมหะมันจะใช้ได้หมดนะเพราะฉะนั้นคุณมีอาการอะไรที่คุณแบบไม่พึงประสงค์อะแล้วคุณเห็นมันได้เมื่อไหร่ มันก็จะหายไปเมื่อนั้นนี่ไงนี่เป็นเคล็ดลับที่ดีเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้พุทธวจนะนะครับอันหนึ่งที่เตือนใจทุกคนนะครับ มีเป็นคำว่านันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินคือความสิ้นไปแห่งราคะอย่าไปเพลินกับอารมณ์ของมันนะเมื่อไหร่ที่คุณจับมันได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนที่ตั้งของมันให้มันอยู่ที่ลมหายใจ เท่านั้นนะครับความโกรธมันก็จะหายไปได้ง่ายนะครับเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้นะครับมันง่ายที่สุดแล้วลองไปใช้ดูนะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้นะครับแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอาจารย์เจมส์พุทธศาสตร์ฮาร์ดคอร์สวัสดีครับ